ก็เราเด็กด้วยอะ
ช่วงนี้ต้องเก็บไก่อะ
สวัสดีครับ ผมนายพงศกร วัฒนชัย
เดียวว่าอยาก เรียนดี
วันนี้มานำเสนอ การปฏิบัติการที่หนึ่ง การทดสอบการทะลุทะลวงของวัสดุบิทูเมนครับ รายงานฉบับนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา ศูนย์สามศูนย์หนึ่งสามสี่หนึ่ง ปฏิบัติการวิศวกรรมการทางในหลักสูตรวิศวกรรมศาสตรบัณฑิต สาขาวิศวกรรมโยธา ประจำภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกแปด ซึ่งเป็นรายวิชาที่ให้นิสิตได้ฝึกการใช้เครื่องมือและการใช้วัสดุต่างๆของงานโยธา เพื่อให้มีความชำนาญในการใช้งานและเป็นพื้นฐานในการนำไปประกอบอาชีพ สำหรับปฏิบัติการนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับการทดสอบการทะลุทะลวงของวัสดุบิทูเมนครับ โดยผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารายงานฉบับนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจจะศึกษาในเรื่องการทดสอบการทะลุทะลวงของวัสดุบิทูเมนครับ ถ้าหากรายงานฉบับนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ทางผู้จัดทำขอน้อมรับข้อผิดพลาดเพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขต่อไป ขอบคุณครับ การทดสอบการทะลุทะลวงของวัสดุบิทูเมนนะครับ ความยืดหยุ่นของวัสดุแอสฟัลต์หรือแอสฟัลต์ซีเมนต์บิทูเมน หรือยางมะตอยนะครับ เป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่ต้องมีการควบคุมคุณภาพเพื่อให้วัสดุแอสฟัลต์มีคุณสมบัติที่เหมาะสมในการนำเป็นส่วนผสมของแอสฟัลต์คอนกรีต เพื่อทำชั้นผิวทางชนิดแอสฟัลต์หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าผิวลาดยางหรือผิวยางมะตอยครับ การวัสดุการวัดค่าความยืดหยุ่นของวัสดุแอสฟัลต์มีหลายวิธี เช่น การหาความยืดหยุ่นสมบูรณ์ การหาความยืดจน การหาความยืดของเซลโบลซูลอน วิธีของ
โอ้โห
การหาความยืดของ
ห้าวันแล้ว
เซลโบลซูลอนครับ วิธีนี้ใช้ทดสอบกับแอสฟัลต์อิมัลชันนะครับ และการหาค่าความยืดหยุ่นแบบวิธีทะลุทะลวงในการทดลองนี้เป็นการหาค่าความยืดหยุ่นโดยวิธีทะลุทะลุทะลุทะลวง ซึ่งเป็นการปล่อยให้เข็มมาตรฐานจมลงในวัสดุแอสฟัลต์ โดยยิ่งวัสดุแอสฟัลต์มีความยืดหยุ่น ระยะการจมของเข็มก็ยิ่งน้อยครับ ค่าการทะลุทะลวงหน่วยคือความลึกที่เข็มหนัก หนึ่งร้อย กรัม จมลงในวัสดุแอสฟัลต์ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร ในเวลา ห้า วินาที ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ การแบ่งเกรดของวัสดุแอสฟัลต์โดยการทดสอบการทะลุทะลวง สามารถแบ่งได้เป็น ห้า เกรดมาตรฐานครับ คือ เอ ซี สี่สิบ ห้าสิบ เอ ซี หกสิบ เจ็ดสิบ เอ ซี แปดสิบห้า หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอ ซี หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ และ เอ ซี สองศูนย์ศูนย์ สามศูนย์ศูนย์ ครับ ค่าตัวเลขในแต่ละเกรดแสดงถึงค่าการทะลุทะลวง โดยถ้าวัสดุแอสฟัลต์มีความยืดหยุ่น ตัวเลขจะมีค่าน้อยครับ วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อให้นิสิตสามารถหาค่าความยืดหยุ่นของวัสดุแอสฟัลต์โดยใช้วิธีการทดสอบแบบทะลุทะลวงได้นะครับ วัสดุในการทดลองนะครับ หนึ่ง วัสดุแอสฟัลต์ สอง สารโทลูโทโลลีน หรือน้ำมันก๊าซนะครับ สาม น้ำสะอาด เครื่องมือและอุปกรณ์นะครับ หนึ่ง เครื่องทดสอบการทะลุทะลวง สอง เข็มมาตรฐาน สาม วัสดุบรรจุตัวอย่างแอสฟัลต์ สี่ อ่างควบคุมอุณหภูมิ ห้า ภาชนะย้ายตัวอย่าง หก นาฬิกาจับเวลา เจ็ด เทอร์โมมิเตอร์ครับ วิธีการทดสอบนะครับ การเตรียมตัวอย่าง หนึ่ง ถ้าตัวอย่างแอสฟัลต์มีความเหลวไม่เพียงพอ ให้ต้มตัวอย่างพร้อมกับกวนเพื่อให้ความร้อนกระจายตัวสม่ำเสมอ ไม่ควรให้อุณหภูมิของตัวอย่างเกิดจุดอ่อนตัวมากกว่า เก้าสิบ องศาเซลเซียส ในกรณีที่ตัวอย่างเป็นทาร์ไม่ควรให้อุณหภูมิของตัวอย่างเกิดจุดอ่อนตัวมากกว่า หกสิบ องศาเซลเซียสครับ ในระยะเวลาในการต้มให้น้อยที่สุดเพื่อที่จะทำให้ตัวอย่างเหลวเท่านั้น และระวังไม่ให้มีฟองอากาศ สอง เทตัวอย่างแอสฟัลต์ลงในภาชนะบรรจุอย่าง อย่าให้ความสูงเพียงพอ กล่าวคือเมื่อตัวอย่างเย็นตัวลงจนถึงอุณหภูมิที่จะทำการทดลอง ความสูงของตัวอย่างจะต้องมากกว่าระยะการจมของเข็มที่คาดเอาไว้อย่างน้อย หนึ่งจุดสอง เท่า ทิ้งให้เย็นที่อุณหภูมิระหว่าง สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ระยะเวลาที่ทิ้งไว้ขึ้นอยู่กับขนาดของภาชนะบรรจุ ดังนี้นะครับ ภาชนะขนาดเล็ก กว้างคูณสูงไม่เกิน สามสิบสาม มิลลิเมตร คูณ สิบหก มิลลิเมตร ใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ถึง หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงครับ ภาชนะขนาดกลาง ห้าสิบห้า มิลลิเมตร คูณ สามสิบห้า มิลลิเมตร ใช้เวลา หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ชั่วโมงครับ ภาชนะขนาดใหญ่ ใหญ่กว่า ห้าสิบห้า มิลลิเมตร คูณ สามสิบห้า มิลลิเมตร ใช้เวลา หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ชั่วโมงครับ จากนั้นนำภาชนะที่บรรจุตัวอย่างไปวางในภาชนะย้ายตัวอย่างแล้วนำไปแช่ในอ่างควบคุมอุณหภูมิ โดยควบคุมอุณหภูมิให้เท่ากับอุณหภูมิทดสอบ และระยะเวลาในการแช่กำหนดตามขนาดของภาชนะบรรจุ เช่นเดียวกับระยะเวลาที่ทิ้งตัวอย่างแอสฟัลต์ให้เย็นตามที่กล่าวมาข้างต้นครับ ขั้นตอนการทดสอบนะครับ หนึ่ง ทำความสะอาดเข็มมาตรฐานด้วยโทลูอีนหรือน้ำมันหรือตัวทำละลายอื่นที่เหมาะสมและใช้ผ้าสะอาดเช็ดให้แห้ง จากนั้นติดตั้งเข็มเข้ากับเครื่องทดสอบการทะลุทะลวง สอง ใช้น้ำหนัก ห้าสิบ กรัมถ่วงลงบนเข็ม ซึ่งเมื่อรวมกับน้ำหนักเข็มแล้วมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม จัดวางเครื่องทดสอบการทะลุทะลวงและตัวอย่างวัสดุแอสฟัลต์ที่เตรียมไว้ให้อยู่ในตำแหน่งพร้อมทดสอบ โดยอาจทำได้สองลักษณะดังนี้ครับ หนึ่ง วางเครื่องทดสอบการทะลุทะลวงในอ่างควบคุมอุณหภูมิ และนำภาชนะบรรจุตัวอย่างวางลงบนแท่นวางของเครื่องทดสอบ ซึ่งจมอยู่อยู่ใต้น้ำ โดยภาชนะบรรจุตัวอย่างจะต้องจมในน้ำในระดับที่ลึกพอประมาณ สอง วางเครื่องทดสอบการทะลุทะลวงนอกอ่างควบคุมอุณหภูมิ นำภาชนะบรรจุตัวอย่างวางลงในภาชนะย้ายตัวอย่าง เทน้ำจากอ่างควบคุมอุณหภูมิลงให้ท่วมภาชนะบรรจุ แล้วนำภาชนะย้ายตัวอย่างวางบนแท่นของเครื่องทดสอบ ขั้นตอนการทดสอบที่สามนะครับ ปรับเข็มให้ลงให้ลงมาสัมผัสที่ผิวของตัวอย่างแอสฟัลต์พอดี ซึ่งสามารถทำได้โดยใช้ไฟส่องในตำแหน่งที่เหมาะสม แล้วให้ปลายเข็มจริงกับปลายเข็มของภาชนะสะท้อนแตะกันพอดี จากนั้นตั้งหน้าปัดให้เป็นศูนย์และปล่อยเข็มทันทีทันใดทันทีที่จมลงในตัวอย่าง ห้า วินาที อ่านค่าทะลุทะลวง ซึ่งมีหน่วยเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร ถ้าภาชนะบรรจุตัวอย่างมีการเคลื่อนระหว่างทดสอบ ถือว่าการทดสอบครั้งนี้ใช้ไม่ได้ ขั้นตอนการทดสอบที่สี่ ทำขั้นตอนทดสอบทำขั้นตอนที่สามอย่างน้อยสามครั้ง โดยจะต้องให้เข็มอยู่ห่างจากขอบภาชนะบรรจุอย่างน้อย อย่างน้อยกว่า สิบ มิลลิเมตร และแต่ละจุดต้องห่างกันไม่น้อยกว่า สิบ มิลลิเมตร ในการทดสอบแต่ละครั้งจะต้องทำความสะอาดเข็ม ผลการทดสอบนะครับ สรุปผลการทดลองนะครับ จากการทดลองของการทดสอบการทะลุทะลวงของวัสดุบิทูเมน ในได้ทดลองที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศา โดยใช้เข็มน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม และระยะเวลา ห้า วินาที ตัวอย่างที่ทดสอบคือ เอ ซี เกรดมาตรฐาน สองศูนย์ศูนย์ สามศูนย์ศูนย์ ผลการเจาะทะลุจากการทดลอง สาม ครั้ง ได้ค่า สองร้อยสิบเก้า มิลลิเมตร สองร้อยสิบแปด มิลลิเมตร และ สองร้อยสิบหก มิลลิเมตร ตามลำดับ โดยได้ค่าเฉลี่ยของการเจาะทะลุเท่ากับ สองร้อยแปด สองร้อยสิบแปด มิลลิเมตรนะครับ การวิจารณ์ผลการทดลองนะครับ จากการทดสอบพบว่าค่าเฉลี่ยของการเจาะทะลุอยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตร ซึ่งอยู่ในช่วงมาตรฐานของเกรด เอ ซี สองศูนย์ศูนย์ สามศูนย์ศูนย์ แสดงให้เห็นว่าวัสดุดังกล่าวมีความอ่อนตัวอยู่ในระดับที่เหมาะสมต่อการใช้งานในงานทางหรือพื้นผิวถนน ค่าที่ได้จากการทดสอบทั้ง สาม ครั้ง มีความใกล้เคียงกันมาก แสดงถึงความสม่ำเสมอของตัวอย่างและความแม่นยำในการทดลอง ไม่มีค่าที่ผิดปกติ หรือโดดเกินไป ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ